เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจดหมายใต้แสงจันทร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมความลับในความมืดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นเศร้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าความรักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหนังสั้นไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความทรงจำเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดราม่าชีวิต ใต้แสงจันทร์สีเงินที่ทอดยาวเหนือผิวน้ำลมเย็นพัดผ่านยอดไม้ทำให้ใบไม้สั่นไหวเบาๆกลิ่นดินหลังฝนยังคงลอยอวนอยู่ในอากาศหญิงสาวเดินช้าๆไปตามทางดินที่เปียกชื้น ในมือของเธอมีจดหมายเก่าที่ซีดจางตามกาลเวลาหมึกที่เคยคมชัดกลับเลือนหายไปบางส่วนแต่ลายมือที่คุ้นเคยนั้นยังคงชัดเจนเธอหยุดที่ริมสนามเงาของแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำเหมือนภาพในความฝัน เสียงจักจั่นดังประสานกับหัวใจของเธอที่เต้นถี่เธอค่อยๆเปิดจดหมายออกในจดหมายมีเพียงประโยคเดียวเธอจำได้ไหมว่าเราเคยเจอกันที่นี่เธอขมวดคิ้วรู้สึกหนาวขึ้นมาทันทีเพราะเธอแน่ใจว่าไม่มีใครรู้นอกจากเขาและเขาจากไปแล้วหลายปีสายลมพัดแรงขึ้นกระดาษในมือสั่นไหวเธอเงยหน้ามองรอบตัวใต้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลมีเงาดำบางสิ่งกำลังยืนอยู่เธอเพ่งสายตามองหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมาเงานั้นไม่ขยับแต่ดูเหมือนกำลังมองตรงมาที่เธอ เธอก้าวถอยหลังช้าๆเสียงน้ำหยดจากกิ่งไม้ดังขึ้นเสียงนั้นเหมือนเสียงฝีเท้าช้าและหนักเธอกำจดหมายแน่นในมือคำที่อยู่ในจดหมายเริ่มเปลี่ยน หมึกค่อยๆซึมออกมาเหมือนเลือดสดอักษรใหม่ปรากฏขึ้นอย่าทิ้งฉันไว้อีกมือของเธอสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบไม่อาจหายใจ ลมหายใจร้อนเผาในคืนที่หนาวเย็น แสงจันทร์ส่องตรงลงบนสนามอีกครั้งภาพสะท้อนในน้ำไม่ใช่ใบหน้าของเธอแต่เป็นใบหน้าของใครอีกคนชายหนุ่มที่จากไปในวันนั้นเขากำลังมองขึ้นมาจากในน้ำริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเขากำลังพูดบางสิ่งและเธอเข้าใจทุกคำที่เปล่งออกมาแสงจันทร์ยังคงทอดตัวลงบนผิวน้ำอย่างอ่อนโยนแต่ในความอ่อนโยนนั้นมีบางสิ่งที่ไม่ปกติผืนน้ำที่เคยนิ่งกลับเริ่มเคลื่อนไหวเบาๆราวกับมีบางอย่างกำลังลอยขึ้นมาช้าๆจากก้นสระ หญิงสาวยืนนิ่งร่างของเธอแข็งเหมือนหิน ลมหายใจสั้นและขาดช่วงหัวใจเต้นแรงราวกับพยายามหนีออกจากกอกเธอรู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ดึงดูดให้มองลึกลงไปในน้ำชายหนุ่มในภาพสะท้อนยังคงอยู่เขามองขึ้นมาด้วยสายตาที่เธอไม่เคยลืมสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามความโกรธและความเศร้าริมฝีปากของเขาขยับอีกครั้งเธอสัญญาไว้ว่าจะกลับมาเสียงนั้นไม่ได้มาจากในหัวแต่มันดังออกมาจากผิวน้ำตรงหน้าชัดเจนจนหญิงสาวก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัวจดหมายในมือร่วงลงสู่พื้นดินเปียกชื้นลมพัดแรงขึ้นใบไม้ปลิวว่อนราวกับพายุเล็กๆเสียงของมันดังคล้ายเสียงกระซิบที่วนเวียนรอบตัวเธอได้ยินเสียงเรียกชื่อของเธอแผ่วเบาเสียงที่เธอจำได้ดีแม้จะผ่านมาหลายปีแล้ว อาริยา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความคิดถึง แต่กลับมีบางอย่างในนั้นที่เย็นเยียบ เหมือนมีเข็มพันรอบหัวใจของเธอ หญิงสาวหลับตาแน่นเธอพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่จริง แต่เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง มีหยดน้ำกระเด็นใส่หน้าเธอ และตรงกลางสระมีเงาของชายหนุ่มลอยขึ้นมาจริงๆ เขาไม่ได้ยืนอยู่บนผิวน้ำ แต่ร่างของเขาค่อยๆโผล่พ้นขึ้นมา เสื้อเชิ้ตขาวเปียกแนบไปกับผิว ดวงตาของเขาสะท้อนแสงจันทร์จนดูเหมือนเรืองแสง หญิงสาวถอยหลังจนหลังชนต้นไม้ เธอหายใจแรงน้ำตาเริ่มคลอ ภาพในความทรงจำหลั่งไหลกลับมา คืนที่ฝนตกหนักคืนที่เขาจากไปโดยไม่มีคำลา ฉันไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น เสียงของเธอสั่นพร่า แต่ชายหนุ่มเพียงยืนนิ่งมองเธอไม่กระพริบตา น้ำจากร่างของเขาไหลหยดลงพื้น กลิ่นดินเปียกกลับกลายเป็นกลิ่นคาวของเหล็ก เธอรู้สึกคลื่นไส้แต่ไม่อาจละสายตาได้ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความโหยหาและคำถามที่ยังค้างคา เธอจำได้ไหม จดหมายฉบับสุดท้าย เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ฉันเขียนด้วยมือสั่น เพราะรู้ว่าจะไม่มีวันได้ส่งมัน หญิงสาวคุกเข่าลงก้มหน้า เธอจำได้ทุกถ้อยคำในจดหมายนั้น แต่เธอไม่เคยกล้าส่งกลับ เพราะในวันนั้นเธอเลือกจะหนีจากทุกอย่าง ฉันคิดว่าถ้าฉันไม่กลับมาทุกอย่างจะจบ เธอพูดช้าๆ แต่คืนนี้ทุกอย่างกลับเริ่มต้นอีกครั้ง ชายหนุ่มยกมือขึ้น หยดน้ำหยดลงจากปลายนิ้วของเขา เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว ทุกย่างก้าวทำให้พื้นรอบๆชื้นไปด้วยรอยน้ำ หญิงสาวขยับตัวไม่ได้ เหมือนร่างกายถูกตรึงไว้ด้วยแรงบางอย่าง หัวใจของเธอเต้นจนแทบแอตกออก และในที่สุดเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ เธอเคยบอกว่ารักฉัน เสียงของเขานุ่มแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด แล้วทำไมถึงทิ้งฉันไว้ที่นั่น คนเดียว น้ำตาของเธอไหลออกมา เธอสั่นเทาและพูดไม่ออก ภาพวันนั้นย้อนกลับมาอย่างชัดเจน เส้นประยาว คืนที่รถของเขาจมหายไปในสายน้ำตรงสนี เธอจำได้ว่าเธอพยายามวิ่งเข้าหา แต่กลัวเกินกว่าจะช่วย เสียงของเขาตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เธอหนี หนีจากเสียงนั้นและหนีจากความจริง ฉันเสียใจ เธอกล่าว ฉันคิดถึงเธอทุกวันทุกคืน ชายหนุ่มมองเธอเงียบๆ น้ำรอบตัวเริ่มนิ่งอีกครั้ง แสงจันทร์ส่องลงบนใบหน้าของเขาอย่างนุ่มนวล แต่แล้วรอยยิ้มบางๆก็ปรากฏขึ้น สายไปแล้ว เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยือก จู่ๆมือเย็นเฉียบก็เอื้อมมาจับข้อมือของเธอ เธอสะดุ้งและพยายามดึงกลับแต่ไม่สำเร็จ แรงของเขาหนักแน่นและมั่นคง เย็นจนเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด ผิวน้ำเริ่มหมุนนวลรอบตัวพวกเขา เสียงลมดังขึ้นอีกครั้ง จดหมายที่ตกอยู่บนพื้นปลิวลอยขึ้น หมึกบนกระดาษเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท เธอมองเห็นตัวอักษรใหม่ค่อยๆปรากฏขึ้น เธอสัญญาว่าจะอยู่กับฉัน ตลอดไป หญิงสาวร้องเสียงหลง พยายามดึงมือกลับแต่ยิ่งดึงยิ่งแน่น ร่างของชายหนุ่มเริ่มดึงเธอเข้าไปใกล้ น้ำรอบตัวเริ่มกระเด็นขึ้นมาปะทะหน้า กลิ่นของโคลนและกลิ่นเน่าเริ่มแรงขึ้น เธอหันหน้าหนีแต่ภาพสะท้อนในน้ำกลับแสดงให้เห็นสิ่งที่ต่างออกไป ในภาพนั้นมีเพียงร่างของเธอคนเดียวที่ยืนอยู่ ไม่มีเงาของชายหนุ่มอีกต่อไป แต่เสียงของเขายังคงดังอยู่ในหัว เราจะไม่แยกจากกันอีกแล้ว น้ำรอบขาเธอเริ่มสูงขึ้น เธอกรีดร้องแต่เสียงนั้นถูกกลืนหายไปในเสียงลม เงาในน้ำกลับกลายเป็นมือมากมาย มือที่เย็นเฉียบดึงรั้งเธอลงทีละน้อย เธอพยายามตะเกียกตะกาย แต่ขาของเธอจมลึกลงไปในโคลน ความมืดเริ่มปกคลุมรอบตัว แสงจันทร์ค่อยๆหรี่ลงจนแทบไม่เหลือ และก่อนที่สติของเธอจะดับลง เธอได้ยินเสียงสุดท้ายจากในน้ำ เสียงของเขากระซิบเบาๆใกล้หู ตอนนี้เธอกลับมาแล้ว แสงจันทร์ดับลงทันที เหลือเพียงความเงียบงันของคืนยาวนาน สนามกลับมานิ่งเหมือนเดิม ไม่มีร่องรอยของหญิงสาว มีเพียงจดหมายเปียกน้ำวางอยู่ริมตลิ่ง และบนกระดาษนั้นหมึกได้แปรเปลี่ยนเป็นข้อความใหม่ จดหมายของเราถูกเขียนขึ้นในความมืด หญิงสาวลืมตาขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ได้อยู่ริมสระ เธอพบว่าตัวเองนั่งอยู่บนพื้นหญ้าอ่อนใต้แสงจันทร์อ่อนโยน ลมเย็นพัดผ่านทำให้ใบไม้สั่นสะท้านอย่างนุ่มนวล ความมืดที่เคยครอบงำรอบตัวจางหายไป เหลือเพียงแสงเงินที่อบอุ่น จดหมายในมือของเธอแห้งสนิท หมึกที่เคยเลอะเปียกน้ำกลับคมชัดเหมือนเดิม แต่ข้อความที่เคยทำให้หัวใจหวาดหวั่นได้หายไป เหลือเพียงประโยคเดิมที่เรียบง่ายและสงบ ฉันยังคงอยู่ที่นี่ ในความทรงจำของเรา หญิงสาวถอนหายใจยาว หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวและความเสียใจเริ่มสงบลง เธอยิ้มเบาๆให้กับแสงจันทร์ เหมือนกำลังส่งคำขอบคุณไปยังใครบางคนที่ไม่สามารถเห็นเธอได้ เสียงน้ำหยดจากสระใกล้ๆยังเบาและสม่ำเสมอ แต่ไม่ได้ทำให้เธอตกใจอีกต่อไป แต่ละหยดเหมือนเป็นเพลงกล่อมที่ทำให้ใจเย็น เธอลุกขึ้นเดินช้าช้าผ่านทางดินเปียก รู้สึกถึงความเรียบง่ายและสงบในคืนที่เงียบสงัด รอบตัวเต็มไปด้วยความเงียบที่ปลอดภัย และความทรงจำที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป แม้ชายหนุ่มจะจากไปแต่เขายังคงอยู่ในหัวใจเธอ เป็นความทรงจำที่อบอุ่นไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป หญิงสาวหยุดมองฟ้า แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำราวกับยิ้มให้เธอ และในที่สุดเธอก้าวเดินต่อไปด้วยความสงบ พร้อมรับรู้ว่าความลับและจดหมายใต้แสงจันทร์นั้น ไม่ได้นำความเจ็บปวดมาหาเธออีกต่อไป คืนนี้ความมืดและแสงจันทร์กลายเป็นเพื่อนร่วมทาง และหญิงสาวรู้ว่าเธอสามารถก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง พร้อมเก็บความทรงจำที่สวยงามและความรักที่ไม่ลืมไว้ในใจ เป็นจุดจบที่อ่อนโยนและสวยงาม สำหรับเรื่องราวของจดหมายใต้แสงจันทร์ ความลับที่เขียนในความมืด